มาลูก มานี่เร็ว มานี่เร็ว มานี่มาเอก
ไม่ถ้านั่งได้มันก็จะสวยแต่ยืนก่อนก็ได้
ถ้ายืนบัง
มาถ่ายรูปให้น้าหน่อยเร็ว
นั่งลงดีกว่า
ใช่มันถึงจะสวย
กลัว
มาถ่ายรูปให้น้าหน่อยเร็ว
นั่งถ่ายรูป
เดี๋ยวอันนี้ตอนนี้นะกำลังถ่ายวิดีโออยู่เวลาถ่ายรูปให้กดปุ่มขาวตัวนี้นะข้างล่างนะ
ครับผม หนึ่งสองสาม ถ่ายกี่รูปครับ หนึ่ง สองสาม เฮ้ย หนึ่งสอง สาม
ถ่ายจากมุมนี้ไหมจะได้เห็น ลูกลีโอไหมเอาถ่ายจากมุมเอามุมนี้จะได้เห็นลีโอด้วยเออให้เห็นลีโอด้วย
หนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับ
ตาถ่ายเนี่ยย่าถ่ายกบด้วย แล้วก็ถ่ายอะไรไม่รู้นี่กำลังกระดึบกระดึบนี่เอาดูสิเอาสิยังไม่มีใครช่วยเหลืออีกยังอีก
เอาลาวมาเกาะหน่อย
เอาลาวช่วยลาวช่วยเอาลาวหน่อย
โอ้
เขาบ่บอกเนาะเขาบ่เอิ้นเนาะเออชอบทำตัวแข็งแกร่งแล้วก็
แข็งแกร่ง ทำตัวแข็งไม่ใช่แกร่งทำตัวแข็ง โอ้รุ่นนั้นไม่ต้องช่วย
แม่บ่อยากหรอกล่ะ รุ่นนี้บ่ต้องห่วงก็ยังอยู่
อันนิก
โอ้ยหนวกกัน ปั้น
อย่าว่าจังสั่น
ตรงนี้แหละได้ลีโอด้วยเนี่ย แม่เข้าไปแม่ มาพี่พรอุ้มอาชีเข้าไปเลย
พัดลมตัวเดียวที่แดงหลายคน
เงินบ่ได้ออก ได้ละอ้าวลิงมาด้วย ถ่ายรูปลิงด้วย
ปล่อยมัน
โอเคโอเค ของจอยไม่มีเสียใจด้วยนะแกไม่ยอมมี
เอาหมดลายกับแกใหญ่พอ
ผู้ชนะ
ผู้ชนะเป็นยัง
ผู้ชนะ
โอ้ยมาโทรศัพท์ใหม่น่ะ
ไม่ต้องให้เสียเลยนะ ไม่ต้องให้
มันมีสองเครื่องให้มันเครื่องก็ได้
มันจะเสีย เอา โอ้ยแขกผู้มีเกียรติมาถึงกันหมดแล้ว สมพร1สมพร2
นี่เอาสมพรหนึ่งสมพรสอง คนหนึ่งสร้างหนี้คนหนึ่งมาทวงคนหนึ่ง โมแม่นคนนี้คนนี้เฒ่าพูดไปไหน
เท่าๆนี่แหละตัวดีสั่งนี่ให้ลูกให้หลาน
กูได้ก็จะได้ผัวเฒ่าเมียเฒ่าแล้วตอนนี้ เศรษฐกิจมันบ่ดี
บริษัทประกันภัยของโรงเรียน ของนักเรียน ดูนะครับลีโอ ดูนี่เพื่อนๆเอาอะไรมาให้พวงมาลัยกรลูกอมแล้วยังมีขนมโอ้ว่ามายัดไปให้เนี่ย อันนี้ก็เป็นพวงมาลัยยาวลูกอมเหมือนกัน บอกว่าลีโอชอบกินฮาร์ทบีท ก็เลยจัดมาให้ เพื่อนผู้ชายไม่รู้ชื่ออะไรเหมือนกัน วันนี้มีถวายผ้าไตรสี่ไตร กระโดดเป็นกบเลย อย่างนั้นกบเลยนั่นน่ะจึ๋ง จึ๋ง จึ๋ง จึ๋งอับอับ อาจารย์มาแล้ว